คืบหน้าล่าสุด ลุงประวิตรรับขัดแย้งญาติชมพู่ แต่ไม่อาฆาตฆ่าเด็ก แจงโผล่เผาหวยหน้าบ้านพยานไม่ขู่ เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมทีมข่าวได้เดินทางมาพบกับนางสมควรหลาโพ ยายน้องชมพู่เปิดเผยว่า ตนเห็นคนมาเผากระดาษแถวหน้าบ้านของนางแตงโมนามสมมุติ ซึ่งเป็นคนเห็นรถแบ็คโฮอยู่หน้าบ้าน น้าจุไรพร หลังจากชมพู่หายไปแล้ว โดยระบุว่า เมื่อวานนี้เมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาตนเห็นชาวบ้านคนหนึ่งมาที่บ้านของนางแตงโม นามสมมุติ โดยถอยรถกระบะส่วนตัวเข้าไปในซอย โดยขณะนั้นตนยืนอยู่หลังบ้าน ก็เห็นชาวบ้านคนดังกล่าว ยืนอยู่แล้วก็มีกระดาษขนาดเท่าฝ่ามือ หลังจากนั้นก็จุดไฟเผาก่อน โยนทิ้งลงกับพื้นดินและใช้ไม้เล็กๆ ทับอีกที ตนก็ยืนดูตลอด ส่วนตัวไม่ทราบว่าชาวบ้านรายนี้คุยอะไรกับนางแตงโม แต่เห็นว่าสองคนคุยกัน ตอนนั้นก็มีเสียงหมาเห่าด้วย ชายรายนั้นน่าจะเข้ามาเอาสุนัขที่บ้านของนางแตงโมไปด้วย ส่วนตัวยังไม่ทราบเรื่องจดหมายขู่ ตนมาทราบช่วงค่ำแล้วจึงมานึกย้อนไป อาจจะเกี่ยวกับเรื่องชาวบ้าน มาเผากระดาษ ตนจึงนึกว่าอาจจะเป็นชายคนนี้หรือไม่ที่เผา ถึงแม้นางแตงโมจะระบุว่าเป็นคนเผาเอง ทั้งนี้ตนยอมรับว่าแปลก ปกติชายรายนี้จะไม่เข้ามาที่ซอย ซึ่งเขาก็ไม่ใช่ญาติกัน ส่วนตัวคิดว่า หากเจอกระดาษจริงก็น่าจะนำส่งตำรวจ เนื่องจากน่าจะมีประโยชน์ มันมีลายมือ หากเป็นคนร้าย ก็น่าจะพอมีเบาะแส นอกจากนี้เรื่องรถแบ็คโฮตนไม่เห็นเลย ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เคยเห็นแต่ก่อนหน้านี้จนเกิดเรื่อง รวมทั้งไม่เห็นมีใคร ถือรถแบ็คโฮของเล่นออกไป นางสมควรยังพาทีมข่าว เดินไปดูจุดที่เผา และชี้จุดว่าตนยืนอยู่หลังบ้าน โดยจุดที่มีการเผาคือถนนหน้าบ้านของนางแตงโม ยังพบร่องรอยการเผาอยู่ ซึ่งพบว่ายังมีกลิ่นเขม่าที่เพิ่งยังใหม่ๆ ยังคงเหลือชิ้นส่วนกระดาษที่เป็นกระดาษของสลากกินแบ่งรัฐบาล ทีมข่าวได้เดินทางมาพบกับนายประวิตร วลัยใจ ชาวบ้านที่ถูกระบุว่าขับรถกระบะมาที่บ้านนางแตงโมเปิดเผยว่า ตนยอมรับว่าเดินทางไปจริง โดยเมื่อมาถึงก็ถอยรถกระบะเข้าไปในซอยบ้านชมพู่ โดยจอดแค่บ้านของนางแตงโม ตอนที่ตนเข้าไปก็เจอว่ามีคนสัมภาษณ์นางแตงโมอยู่ ตอนนั้นตนตั้งใจไปเอาหมาซึ่งตนเคยให้บ้านของนางแตงโมไปเลี้ยง แต่สามีนางแตงโมเพิ่งเสียชีวิต ตนเคยสอบถามว่าจะเลี้ยงหมาต่อหรือไม่ ซึ่งนางแตงโมก็ระบุว่าให้ไปรับคืนเพราะกลัวว่าจะดูแลไม่ดี แล้วถูกรถชน ตนจึงเข้าไปเพื่อซื้อคืน ตนก็จ่ายไปห้าร้อยบาท เป็นค่าเลี้ยงดู จากนั้นตนก็จับหมาชื่อน้อย เพศเมียอายุสิบเดือน ขึ้นท้ายรถ ส่วนเรื่องการเผากระดาษตนยอมรับว่าเผาจริงโดยกระดาษดังกล่าวเป็นกระดาษลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลปกติหากตนไม่ทิ้งถังขยะตนก็จะเผาทิ้งแบบนี้ตอนนั้นก็เผาเลยไม่ได้คิดอะไรและจำไม่ได้ว่ากี่ใบส่วนตัวตอนนั้นยังไม่ทราบว่ามีข่าวเรื่องจดหมายข่มขู่มาถึงนางแตงโมตนเพิ่งมาทราบตอนเป็นข่าวเท่านั้นหลังจากนั้นเมื่อนักข่าวกลับแล้วตนก็คุยกับนางแตงโมเรื่องหมาซึ่งนางแตงโมก็ไม่ได้เห็นว่าตนเผาอะไรตนไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นอะไร อย่างไรก็ตามในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมตนออกจากบ้านตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเพื่อไปซื้อของที่จังหวัดสกลนครจากนั้นก็กลับเข้ามาบ้านตนไม่แน่ใจช่วงเวลาไหนคาดว่าจะอาจจะเป็นเที่ยงวันซึ่งตนได้ยินผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสายตนจึงขับรถไปที่บ้านผู้ใหญ่เพื่อสอบถามเนื่องจากปกติผู้ใหญ่จะประกาศแค่เช้าเย็นเท่านั้นเมื่อตนไปสอบถามก็ทราบว่าน้องชมพู่หายตัวไปตนไม่ได้ไปค้นหาอะไรตนก็ขับรถไปทำธุระเท่านั้นซึ่งไม่ได้เข้าบ้านน้องชมพู่ไม่ได้เห็นใครถือรถแบ็คโฮ ทีมข่าวได้เดินทางมาพบกับนายประวิตรวลัยใจชาวบ้านซึ่งเคยมีปัญหากับตาน้องชมพู่ไม่ได้มีปัญหากับคนอื่นในครอบครัวเปิดเผยว่าตนยอมรับว่าเคยมีปัญหากับนายชาญหลาโพตาของชมพู่แต่ตนไม่เคยมีปัญหากับครอบครัวน้องชมพู่รวมถึงพี่น้องคนอื่นๆ ตนเจอกันยังทักทายคุยกันได้ส่วนนายชาญก็ต่างคนต่างอยู่เท่านั้น โดยเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นสมัยตาน้องชมพู่เป็นผู้ใหญ่บ้านตนเห็นมีการรวมกลุ่มร้องขับไล่ซึ่งก็มีการยื่นเอกสารร้องตามขั้นตอนของกฎหมายคดีก็ไปจบตามกฎหมายมีการลงประชามติกันหลังจากนั้นเรื่องก็จบ ปัญหานี้มาเกือบสามสิบปีแล้วส่วนกระแสข่าวว่าตนไปเอาอาวุธปืนไปขู่ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงตนไม่ใช่คนในพื้นที่ไม่ได้มีญาติที่ไหนฝ่ายตนจะไปก่อเหตุได้อย่างไรซึ่งที่ผ่านมาทั้งตนและนายชาญก็ไม่เคยมีการใช้อาวุธขู่กันปัญหาครั้งนั้นก็เป็นเพียงครั้งเดียวไม่มีปัญหาอื่นๆอีกตนเองยังเคยไปเจอนายอนามัยบนภูผาแอกเมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีซึ่งไปหาของป่าแล้วเจอกันอยู่ ซึ่งตนยังเคยแบ่งปันสิ่งของใช้ในป่าร่วมกันดังนั้นจะไปมีปัญหาได้อย่างไรตนยืนยันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่มีทางที่ตนจะเอามาลงกับคนรุ่นหลานที่เพิ่งเกิดหากจะก่อเหตุก่อกับคู่กรณีเลยจะดีกว่าและเรื่องนี้ก็ไม่เคยมีการขู่กันหรือจะเอาชีวิตซึ่งกันและกัน คดีน้องชมพู่ช็อก พยานเจอจดหมายข่มขู่หน้าบ้านระวังเข้าตัว แม่งงเผาจดหมายทำไม เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมรายงานถึงความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ที่ผ่านไปนานกว่าหนึ่งเดือน แต่ยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายว่า นางแตงโมนามสมมุติพยานของคดีนี้เปิดเผยว่า หลังจากตนให้สัมภาษณ์สื่อเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา หนึ่งวันให้หลังก็มีจดหมายมาขู่ วางที่แคร่หน้าบ้านมีขวดน้ำเปล่าทับไว้ เนื้อกระดาษที่เขียนเป็นกระดาษสมุดนักเรียนที่ไม่เก่ามาก ส่วนตัวหนังสือตัวอักษรไม่ชัด คล้ายกับว่าใช้มือข้างที่ไม่ถนัดเขียน เพื่อทำให้สืบค้นยาก ข้อความคือ อย่าพูดมาก รู้มากมันจะเข้าตัว แต่ทางตนก็ไม่ได้คิดอะไรมากอ่านเสร็จก็นำไปเผา แล้วก็ไปทำเรื่องรับเงิน สามีเสียชีวิตต่อ แล้วไปซื้อกับข้าวจังหวะนั้นเอง คนที่รอซื้อกับข้าวก็ถามตนว่า เจ๊ทำไมกล้าออกสื่อระวังนะ รู้มากพูดมากมันจะเข้าตัวนะ ทำให้ตนเอะใจขึ้นมาทำไมข้อความเหมือนในจดหมายล่ะ แล้วฉุกคิดได้ว่าการที่ตนออกสื่อแบบนั้นมันอาจจะอันตราย ขณะเดียวกันเพื่อนๆก็บอกตนว่าการที่ไปให้ข่าวแบบนั้นมันเสี่ยงถึงแก่ชีวิตได้ ทำให้ตนรู้สึกกลัว แต่ตอนนี้สบายใจแล้วเพราะไปแจ้งความ ตำรวจให้การคุ้มครอง ขณะที่ชาวบ้านหลายคนที่มาบอกกับตน ก็ยอมรับว่าเห็นรถแบ็คโฮแบบตนเหมือนกันแต่ไม่กล้าพูดบางคนสื่อก็ยังไม่ไปถาม ส่วนประเด็นสำคัญที่ตนให้สัมภาษณ์สื่อคือจำสภาพของเล่นรถแบ็คโฮได้ เห็นรถแบ็คโฮบนภูเขา เห็นรถแบ็คโฮในหลุม ด้านนางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่กล่าวว่าข้อมูลเรื่องรถแบ็คโฮที่นางแตงโมออกมาให้ข้อมูลตนจำได้ว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจเคยให้ตนชี้จุดชมพู่หาย ตอนที่ชี้จุดก็ไม่เจอรถแบ็คโฮเจอแต่ลูกมะม่วง ชาวบ้านน่าจะเข้าใจผิด ส่วนเรื่องของจดหมายข่มขู่ตนมองว่าไม่น่าจะเผาจดหมายทิ้ง เพราะถือเป็นหลักฐานสำคัญมากๆ สามารถเอาตัวหนังสือหรือ ดี เอ็น เอ ในจดหมายเทียบตัวคนร้ายได้ทันที หรือถ้าทางพยานถูกทำลาย ก็เป็นหลักฐานสำคัญได้ แต่ถ้ามองอีกมุมตอนนี้ที่มีตำรวจและนักข่าวอยู่มาก ก็ไม่น่าจะมีคนร้ายคนไหนเอาจดหมายมาข่มขู่ไปหย่อนที่หน้าบ้านพยาน สุดท้ายทีมข่าวจึงให้ลุงพลป้าแตนนายอนามัย นางสาวิตรีนางจำลอง นายนรินทร์ นางชนาภาเมียนายนรินทร์ นายชาญตาชมพู่ นางสมควรยายชมพู่ลุงประวิทย์ คนที่เผาสลาก รวมสิบคนเขียนคำว่าสวัสดี เพื่อนำไปให้นางแตงโมอ่าน เพื่อเทียบลายมือแต่นางแตงโมยืนยันว่าไม่มีลายมือไหนที่คุ้นหรือใกล้เคียง ตอนนี้ตนไม่ได้บอกใครว่าเจอกระดาษที่วางไว้ แต่บางทีจดหมายนี้มองได้สองมุมคือ คนหวังดีอาจจะอยากเตือน หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนร้ายก็ได้ ลุงพลทนไม่ไหวหลังเจอพิรุธคดีน้องชมพู่ รีบสาบานหน้าธาตุพนม จากกรณีที่นายชัยพลวิภาถูกตั้งข้อพิรุธในการเดินทางไปวัดที่นานผิดปกติในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที ถึงเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที ลุงชัยพลอยู่ที่สวนยาง โดยมีพยานคือแม่น้องชมพู่ภรรยาและนางนลิน ส่วนเวลา เก้านาฬิกากลับมาถึงบ้านโดยมีพยานคือภรรยาและในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึง สิบนาฬิกาออกจากบ้านไปภูผาแอก ระยะห่างจากบ้าน สอง กิโลเมตร ใช้เวลา สิบห้า นาที กระทั่งเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกายี่สิบนาที ไปรับพระ ล่าสุด นายชัยพลวิภาเดินทางมาที่วัดป่าภูผาแอก โดยมีการมาถวายอาหารเช้าแก่พระสงฆ์ จากนั้นพระอธิการบุญมาได้ให้ลุงพลช่วยงานที่วัด ทั้งมุงหลังคาศาลาและตัดหญ้า พร้อมชักชวนทีมข่าวกวาดลานวัด จากนั้นนายชัยพล นางสมพร นางจำลองแดนกาไส นางนลินเงินนามหรือแม่ถอน และพระอธิการบุญมา ศีลเตโช เจ้าอาวาสวัดป่าภูผาแอกเดินทางพร้อมทีมข่าว มาที่พระธาตุพนมจังหวัดนครพนม เมื่อมาถึงก็มีชาวบ้านบางส่วนมาให้กำลังใจ รวมทั้งช่างภาพอิสระที่ถ่ายภาพอยู่ที่พระธาตุพนม มาถ่ายรูปให้กับลุงพลโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย จากนั้นลุงพลก็ได้เดินทางเข้าไปในพระธาตุเพื่อรับดอกไม้ ธูปเทียน ก่อนกลับขมาพื้นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยพระอธิการบุญมาเป็นผู้นำกล่าว ก่อนจะถือดอกบัวและธูปเทียนเดินวนขวารอบองค์พระธาตุสามรอบ เพื่อเป็นสิริมงคลจากนั้นลงมากราบพระรัตนตรัยและกราบองค์พระธาตุก่อนวางดอกไม้ และนำธูปออกไปจุดที่นอกองค์พระธาตุซึ่งลุงกับป้าได้มีการอธิษฐานจิต นอกจากนี้นางสมพรออกมาจุดธูปเทียนที่นอกพระธาตุได้หันไปที่พระธาตุและอธิษฐานอีกครั้ง ระบุว่าขอให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ ขอให้คนกระทำกับหลานไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ขอให้ออกมามอบตัว ถูกดำเนินคดีให้รู้สึกผิด ออกมาสารภาพในสิ่งที่ทำลงไป ขอให้เจ้าหน้าที่ได้พยานหลักฐานที่นำไปสู่การจับคนร้ายให้ได้ด้านนายชัยพลระบุว่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืององค์พระธาตุพนมดลใจให้จับคนร้ายให้ได้ พร้อมทั้งกล่าวยืนยันความบริสุทธิ์ต่อหน้าองค์พระธาตุ หลังจากมีคนเพ่งเล็งว่าตนจะเป็นคนผิด โดยระบุว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าขอยืนยันในความบริสุทธิ์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยาน หากข้าพเจ้ากระทำผิดต่อน้องชมพู่จริง ขอให้ทำลายชีวิตข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้ามีอันเป็นไปในเร็ววันด้วยเถิด ป้าแตนและลุงพลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ภายหลังจากการไหว้องค์พระธาตุแล้ว ระบุว่าสถานที่แห่งนี้ตนและครอบครัวเดินทางมาประจำทุกปี มาแล้วรู้สึกสบายใจ ตนก็อธิษฐานขอให้คนทำร้ายหลานสาวออกมารับสารภาพ เพราะคนที่บ้านกกอกก็ลำบากกันมากพอแล้ว พร้อมขอให้ตำรวจได้หลักฐานที่ทำให้คนร้ายถูกจับในเร็ววัน ส่วนที่นางสมพรขอให้คนที่เป็นคนร้ายไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ ตอนนี้ครอบครัวยังไม่รู้เลยว่าตำรวจได้หลักฐานอะไรไปบ้าง ซึ่งทุกอย่างเป็นความลับ ลุงพลระบุว่าทำใจทุกอย่างแล้ว เข้าใจว่าตำรวจทำหน้าที่รอบด้าน และมั่นใจว่าตำรวจคงจะจับคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ได้ หากวันหนึ่งตำรวจมาจับตนจริง ตนคิดว่าก็คงจะต้องรอดูว่าจะจริงหรือไม่ ซึ่งป้าแตนก็ยิ้มออกมาระบุว่าแรกๆตนเองยอมรับว่าคิดอยู่บ้าง หากลุงพลถูกจับจะทำอย่างไร แต่ตอนนี้ไม่ได้คิดแล้ว ยอมรับว่ามีน้อยใจบ้างที่ถูกเพ่งเล็ง ทุกอย่างตนทำให้กับน้องชมพู่อะไรที่มีคนบอกว่าดีก็ไปหาหมด พวกตนไม่ได้งมงายที่เดินทางไปหา แต่ไปแล้วพอมีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำแล้วรู้สึกสบายใจ